มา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  ใส่เท่าไหร่แต่ละคน
ลีลาจริงๆเจ้ามือ
200
โอเค
200
โอ้ย10 บาทแล้ว
เดี๋ยว
50
โอ้เรื่องใหญ่ด้วยแต่ละคน
ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ9 9 2 2เอง
ป๊อกแปดหมอดูบอกว่าช่วงเนี้ยฉันกำลังดวงมา มามามา
โอ้ยบ่อยละเจ๋ละวงอีกแล้ว เจ๋ละวง
โอ้ยอะไรวันนี้เป็นวันซวยของฉันเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
เดินเบาๆหน่อยสิ นี่เรามาจับหลายครั้งแล้วจับไม่ได้สักที ครั้งนี้นะ ต้องไม่ให้พลาด ได้กับท่านไปเฮ้ย อย่าเล่นนะเดี๋ยวติดคุก เออ แล้วจะออกเมื่อไหร่อ่ะ ไปเถอะวงให้
ไม่ อารมณ์เสีย รีบจ่ายเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มึงค่อยพูดก็ได้
เรื่องของกู
ใส่เท่าไหร่แต่ละคน
ผมว่า ฟังแล้วเนี่ย เจ้าน่าจะโดนกินนอกวง ช่างมันมาจับคน
มามามา ไงนะ
ฮะ
ตายแน่แต่ละคน
ตำ
รอบนี้ใครมันตามแน่
ตำรวจ
ทำอะไรอยู่ล่ะครับ
ซักผ้าจ้ะ
โอ้ นี่ซักผ้ายังไงเนี่ย น้ำก็ไม่มีผงซักฟอกก็ไม่มี เดี๋ยวไปซักต่อที่โรงพักนะครับ วางลง ไปเนาะไป วันนี้ทำอะไรกินเหรอครับ
ผัดผักค่ะ
อย่าลืมใส่เครื่องปรุงด้วยนะครับ
โอ้ค่ะค่ะค่ะเครื่องปรุงค่ะ
โอ้ ผัดผักนี่น่าทานมากเลยนะครับ มีแจ็คคนดำด้วยอ่ะ แล้วก็ แกนี่ลืมเปิดหรือเปล่าครับ
แหม
เดี๋ยวผมไปทำให้กินที่โรงพักต่อนะไปไปไปวางลงวางลง ตามผมมาครับไป
ทำอะไรอยู่ครับ
ล้างรถครับ พอดีว่าช่วงนี้น้ำมันมันแพงต้องขับรถไปทำงานทุกวันครับ
รถสกปรกมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ล้างให้สะอาดนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวยังไงเนี่ย ไปช่วยล้างห้องขังที่โรงพักด้วยนะครับ
เออ ผมขอล้างตรงนี้ได้ไหมครับ
ไปล้างโรงพักสนุกกว่าครับ
ไม่ไปครับคุณตำรวจครับคุณตำรวจครับ
ล้างโรงพักสนุกกว่าครับ
<coughs> นี่ทำอะไรอยู่เหรอครับ
สอยลูกมะพร้าวอยู่ครับผม
โอ้ พันอะไรครับนี่
อ๋ออันนี้พัน ดูไบครับ
โอ้ ดูไบ โอ้ดูไบมันไกลไปนะครับไปผมพาคุณไปเที่ยวฮ่องกงดีกว่าเนาะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
วางลงวางลง ไปไปไปฮ่องกงนะไปที่ฮ่องกงกันไป
ทำอะไรอยู่ครับคุณ
พอดีว่า ฉันจะต้องไปรับลูกที่โรงเรียนนะคะเลยแวะมาแต่งหน้านิดหน่อยค่ะคุณตำรวจ
ผมว่า คุณควรเรียนแต่งหน้าที่โรงพักก่อนนะครับ จะได้ไม่เอาลิปสติกมาทาที่คิ้ว ไป
นี่อาบน้ำอยู่เหรอครับ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ครับ พอดี อากาศมันร้อนมากๆเลยอะครับ
อ๋อ แล้วนี่ทำไมอาบน้ำไม่ถอดเสื้อผ้าครับ
อ๋อ พอดีว่า ผมชอบอาบน้ำแล้วก็ซักผ้าไปด้วยครับ
อ๋อ งั้นดีเลยครับเดี๋ยวผมพาคุณไปอาบน้ำที่หนึ่งที่นั่นเนี่ยน้ำเย็นเจี๊ยบเลยอีกอย่างนะครับมีเสื้อผ้าให้คุณเปลี่ยนเรียบร้อยเลย ดีไหมครับ ดีครับโอเคมากโอเคครับเนาะไปอาบน้ำที่นั่นกันเนาะ ขึ้นไป
ใครจะไปรับลูกหนูล่ะคะคุณตำรวจ
ไป
ฉันยังซักผ้าไม่เสร็จเลย
ไปซักต่อที่โรงพักไป
ผักยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
พ่อมึงที่เท่เลยโยง
พาพวกกูซวยไปด้วยเลย
จริงๆเลยนะ
ก็กูบอกพวกมึงแล้ว บอกว่าตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วแต่พวกมึงไม่มีใครฟังกูสักคน
ไอ้ยง ที่นี่มึงพูดคล่องเลยนะ
เฮ้ย กูไม่ติดอ่างแล้วเว้ยใช่โย กูไม่ติดอ่างแล้ว <laughs>